อดีตนายกรัฐมนตรีเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้การเจรจาในกรณีที่ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับพระธัมมชโยนะครับส่วนการเข้าพบสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ในวันนี้เป็นการเข้าพบเพื่อขอพรตามปกติติดตามจากคุณพงเมธลองเซ็งนะครับรายงานสดจากวัดปากน้ำภาษีเจริญครับ คุณพงเมธเชิญครับ
คุณจตุรงค์คุณมณีนาถครับการเข้ากราบนมัสการสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ของพลเอกชวลิตยงใจยุทธนั้นไม่ใช้เวลานานนะครับโดยประเด็นการพูดคุยนั้นก็ไม่มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณีของพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแต่อดีตนายกรัฐมนตรีนั้นแสดงความกังวลถึงมือที่สามนะครับว่าจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายในเรื่องนี้ครับ พลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายกรัฐมนตรีนมัสการขอพรสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีสนทนาแลกเปลี่ยนความเห็นนะครับเรื่องของโครงการปลูกป่าพัฒนาแหล่งน้ำของประเทศซึ่งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์มอบพระเครื่องวัดปากน้ำให้กับพลเอกชวลิตและคณะนะครับ ทั้งนี้สื่อมวลชนพยายามสอบถามกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ นั้นดำเนินคดีกับพระเทพยานมหามุนีหรือพระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแต่ก็ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องนี้ครับ ก่อนหน้าการเข้าพบสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นั้นนะครับพลเอกชวลิตได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่าการมาในวันนี้นั้นไม่มีนัยยะทางการเมืองหรือเรื่องใดแอบแฝงส่วนกรณีที่ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับพระธัมมชโยนั้นพลเอกชวลิตแสดงความห่วงใยนะครับแม้จะเป็นเรื่องความมั่นคงของชาติแต่ก็เป็นเรื่องที่องค์กรฝ่ายสงฆ์ต้องดูแลเช่นกันพร้อมทั้งเห็นว่าพระพุทธศาสนาเป็นองค์ประกอบสำคัญของชาติหากมีสิ่งที่มากระทบจะทำให้เกิดความเสียหายต่อประเทศดังนั้นทุกคนต้องระมัดระวังครับ
เราก็ต้องช่วยกัน ทำความเข้าใจให้พี่น้องทุกคนได้ตระหนักว่า อันนี้เป็นเรื่องของท่านเราก็อาจจะให้ข้อคิดนะ อาจจะมีข้อคิดบ้าง เพราะว่าเป็นเรื่องของทุกคนอยู่แล้วเรื่องความมั่นคงของชาติ ก็ต้องเรียนรู้ว่าพระพุทธศาสนาคือ องค์ประกอบที่สำคัญนะของความเป็นชาติที่เราก็เรียกองค์คุณของชาติ อันนี้ได้เล่าให้พวกเราฟังมาหลายทีแล้วเป็นเดือนๆแล้ว
พลเอกชวลิตกังวลเรื่องมือที่สามในการสร้างความวุ่นวายในเรื่องนี้นะครับโดยเน้นย้ำให้คนไทยนั้นมีความเข้าใจกันขอให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆและแนะนำให้ ดี เอส ไอ นั้นใช้วิธีการเจรจาพูดคุยซึ่งจะถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ สำหรับประเด็นทางการเมืองนั้นนะครับพลเอกชวลิตพลเอกชวลิตนั้นยังชื่นชมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ในกรณีที่มีคำสั่งผ่อนปรนให้นักการเมืองนั้นเดินทางออกนอกประเทศได้นะครับแต่เนื่องด้วยตัวเองนั้นยังติดคดีทางการเมืองจึงต้องขออนุญาตจากศาลก่อนพร้อมทั้งปฏิเสธแสดงความเห็นเกี่ยวกับกรณีที่กลุ่ม พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นยกฟ้องนะครับ ในกรณีที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของปปช.ครับคุณจตุรงค์คุณมณีนาถครับ
ขอบคุณครับคุณพงเมธครับ